แด่คนหนุ่มสาวมุสลิม เชค ด็อกเตอร์ยูซุฟ อัลกอรอดอวีเขียน อันอักแปลและเรียบเรียง ภาคที่สอง ภารกิจของคนหนุ่มสาวมุสลิม ฉันยังคงพูดในหัวข้อคนหนุ่มสาว ในคุตบะห์ครั้งที่แล้ว ฉันได้พูดเกี่ยวกับคนหนุ่มสาว และความสำคัญของช่วงชีวิตในวัยนี้ รวมถึงความรับผิดชอบของพวกเราที่มีต่อคนหนุ่มสาว รวมทั้งบทบาทของคนหนุ่มสาวในชีวิตนี้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดมากกว่านี้ รายละเอียดที่ถูกต้องเกี่ยวกับหน้าที่ของคนหนุ่มสาวในยุคสมัยนี้ เป็นภารกิจของคนหนุ่มสาวมุสลิม เราจะวางกรอบเฉพาะเรื่องของภารกิจก่อนที่จะไปกล่าวถึงสิทธิ เพราะว่าปรัชญาของชะรีอะห์อิสลามียะห์ นิติบัญญัติอิสลามยึดถือว่า มนุษย์แต่ละคนต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนก่อนสิ่งอื่นใด มนุษย์ต้องมีความรับผิดชอบก่อนที่จะได้รับหรือเรียกร้องสิทธิสิ่งใดๆ คนในอารยธรรมตะวันตกจะถามว่า ฉันต้องได้อะไรบ้าง แต่คนที่อยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งอารยธรรมอิสลาม จะต้องถามว่า ฉันมีหน้าที่อะไรบ้างที่ต้องทำ เมื่อหน้าที่ได้รับการปฏิบัติจนเสร็จสิ้น สิทธิก็จะได้รับการดูแลในทำนองเดียวกัน ทุกๆสิทธิของมนุษย์ทำให้เกิดหน้าที่ต่อผู้อื่นเสมอ สิทธิของผู้อยู่ภายใต้การปกครอง ก็ย่อมเป็นภาระหน้าที่ของผู้ปกครองที่ต้องดูแล สิทธิของผู้หญิงก็ย่อมทำให้ผู้ชายมีหน้าที่ สิทธิของลูกก็ย่อมทำให้พ่อต้องมีหน้าที่ เช่นเดียวกัน สิทธิของพ่อก็ย่อมทำให้ลูกมีหน้าที่ เมื่อใดที่ภาระหน้าที่ต่างๆได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างเรียบร้อย เมื่อนั้นสิทธิต่างๆก็จะได้รับการดูแลปกป้องโดยธรรมชาติ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภารกิจของคนหนุ่มสาวมุสลิม ที่พวกเขาต้องก้าวเข้ามาแบกรับในยุคสมัยที่เราอาศัยอยู่นี้ ซึ่งเป็นยุคที่เราต้องเผชิญหน้ากับการเรียกร้องเชิญชวนของอุดมการณ์ต่างๆ หรือแนวคิดที่หลากหลาย หรือจากสำนักนิกายมากมาย รวมทั้งปรัชญาเล็กปรัชญาน้อย นี่คือภารกิจของคนหนุ่มสาวมุสลิม ที่จะต้องเข้ามาจัดการในยุคสมัยที่เป็นอยู่เช่นนี้ ภารกิจข้อที่หนึ่ง สร้างสำนึกแห่งความรับผิดชอบ ภารกิจอันดับแรกของคนหนุ่มสาวมุสลิมคือ การสร้างสำนึกแห่งความรับผิดชอบ นั่นก็คือ เขาต้องรับรู้ว่า เขาต้องรับผิดชอบต่อช่วงวัยชีวิต ที่มีชีวิตชีวา ที่มีความสำคัญนี้ต่อหน้าอัลลอฮุตะอาลา ซึ่งอัลลอฮุตะอาลาจะถามเขา ใน วันกิยามะห์ เกี่ยวกับอายุของเขา ที่เขาได้ใช้หมดไป เกี่ยวกับวัยหนุ่มสาว ที่เขาได้ใช้ไป เป็นความจำเป็นเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องเตรียมพร้อม เตรียมคำตอบต่อคำถามที่หนักหน่วงอันนี้ เขาได้ใช้เวลาปีแล้วปีเล่าไปอย่างไรบ้าง ช่วงชีวิตของวัย แห่งความมีชีวิตชีวา วัยแห่งความคึกคะนองนี้ เขาได้เผาผลาญให้หมดไปเฉยๆหรือไม่ ปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วว่า เขาต้องหันมาให้ความใส่ใจต่อวัยหนุ่มสาว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือน คนหนุ่มสาวว่า จงฉกฉวยห้าประการแรก ก่อนห้าประการหลังจะตามมา ความหนุ่มความสาวของท่าน ก่อนวัยชรา สุขภาพที่ดีของท่านก่อนความเจ็บป่วย ฐานะที่ดีของท่าน ก่อนความยากจน การมีเวลาว่างของท่าน ก่อนที่ท่านจะมีงานยุ่ง การมีชีวิตที่ดีของท่าน ก่อนความตาย รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส และท่านอัมรูอิบนุไมมุน สิ่งแรกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้คำเตือน นั่นก็คือ ให้ฉกฉวย ความหนุ่ม ก่อนวัยชรา นี่คือความรับผิดชอบอันดับแรก เป็นภารกิจของคนหนุ่มสาวมุสลิม อันดับแรก ความสำนึกต่อความรับผิดชอบว่า วัยแห่งหนุ่มสาว ไม่ใช่วัยแห่งการละเล่น หรือวัยแห่งการระเริง จริงอยู่ว่าเป็นสิทธิ์ที่มนุษย์จะเล่น จะสนุกได้ในขอบเขตที่อิสลามอนุญาต มีสิทธิ์สร้างความรู้สึกที่สดชื่น มีชีวิตชีวา แต่ว่าไม่ใช่สิทธิของคนหนุ่มสาว ที่จมปลักอยู่กับเรื่องตลกขบขัน เรื่องลามก เรื่องเสื่อมทรามทางศีลธรรม หรือการที่คนหนุ่มสาวทุกวันนี้พูดถึงเรื่องหยาบโลนกันอย่างครื้นเครง พวกเขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ คนหนุ่มสาวเป็นช่วงชีวิตที่ต้องเป็นผู้ให้ นี่คือภารกิจอันดับแรก ภารกิจข้อที่สอง มีความภูมิใจต่ออิสลาม ภารกิจข้อที่สองของคนหนุ่มสาวมุสลิมคือ การรู้สึกภูมิใจต่ออิสลาม เขาต้องมีความศรัทธาต่อความสมบูรณ์แบบของอิสลาม ต้องศรัทธาต่อความยิ่งใหญ่ของศาสนานี้ โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้เกียรติเขา ด้วยคัมภีร์ที่ดีที่สุด ที่ถูกประทานลงมาให้แก่เขา ด้วยนาบีที่ดีที่สุด ที่ถูกส่งมาด้วย ระบอบที่ดีที่สุด ที่ถูกบัญญัติให้แก่เขา ด้วยเหตุนี้เอง ที่เขามีความรู้สึกภูมิใจ ที่เขาเป็นมุสลิม ดังที่มุสลิมในยุคแรก มีความรู้สึกเช่นนั้น ตามที่ปรากฏในอัลกุรอานซึ่งมีใจความว่า อัลอิซซะห์ อำนาจและความภูมิใจ เป็นของอัลลอฮ์ รอซูลของพระองค์ และบรรดาผู้ศรัทธา แต่ว่าพวกมุนาฟิกีน หน้าไหว้หลังหลอก หารู้ไหม สุเราะห์อันจุมอะห์ อายะห์ที่แปด เหมือนดังที่มีคนซอเลห์ คนดีท่านหนึ่งได้กล่าวว่า จากสิ่งที่เพิ่มแก่เกียรติยศ และฐานะของฉัน จนเกือบดึงดาวลูกไก่ ลงมาเชยชม เมื่อฉันได้อยู่ภายใต้การเรียกหาจากพระองค์ว่า โอ้บ่าวของฉัน พระองค์ผู้ได้ส่งอะห์มัด มาให้ฉัน เพื่อเป็นนบี เขาก็มีความภูมิใจด้วยสิ่งนี้ คนหนึ่งในหมู่พวกเขาได้กล่าวว่า พ่อของฉันคืออิสลาม ไม่มีพ่อคนไหนอีกที่เสมอเหมือน ขณะที่คนอื่นๆ ภูมิใจในเผ่ากอยส์ หรือตะมีม เมื่อสหายชาวเปอร์เซียของท่านนาบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือท่านซัลมานอัลฟาริซี รอฎิยัลลอฮุอันฮุถูกถามว่า ท่านเป็นบุตรของใคร ซึ่งผู้ถามต้องการจะถามว่า ท่านนั้นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเผ่าอาหรับ ท่านซัลมานรอยะลออันฮู สามารถตอบได้ว่า ฉันเป็นบุตรแห่งเปอร์เซีย หรือฉันเป็นบุตรแห่งนคร แห่งเปอร์เซีย หรือฉันเป็นบุตรแห่งคุสโร แต่เมื่อท่านซัลมานรอยะลออันฮูตอบคำถามที่ว่า ท่านเป็นบุตรของใคร ท่านกลับตอบว่า ฉันเป็นบุตรแห่งอิสลาม เราต้องมีความรู้สึกภูมิใจต่ออิสลามของเรา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ใช้ศาสนานี้ ในการสร้างไครุ อุมมะห์ ประชาชาติที่ดีที่สุด ที่ถูกนำออกมาสู่มนุษยชาติทั้งหลาย และได้ใช้ศาสนานี้ ในการสร้างประชาชาตินี้ ให้มีลักษณะเป็นอุมมะตุนวาสตอ ประชาชาติสายกลาง เพื่อเป็นพยานแก่มนุษยชาติ ดังที่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นพยานแก่พวกเขา หมายความว่า เราถูกเตรียมให้เป็นระดับ อุสตาซียะห์ หรือการเป็นครู ของมนุษยชาติทั้งหมด เพื่อให้เป็นพยานแก่พวกเขา เราคือครูของมนุษยชาติ พูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ มนุษยชาติทั้งหมด กำลังเรียกหาเราอยู่ เมื่อหันมาดูโลกตะวันตก เป็นความจริงที่ว่า พวกเขาสามารถโบยบิน ไปในท้องฟ้าได้อย่างเสรี เหมือนนกที่บินไปอย่างอิสระ สามารถที่จะดำดิ่งลงสู่ท้องสมุทร ได้เสมือนปลาที่แหวกว่ายในน้ำ แต่ทว่าพวกเขา ไม่สามารถเดินบนหน้าแผ่นดินได้เหมือนมนุษย์ พวกเขาไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับภายในตัวตนของเขา หรือระหว่างเขากับพระเจ้า หรือระหว่างเขากับมนุษย์คนอื่นๆได้ เพราะพวกเขาชาวตะวันตก มีความโน้มเอียงไปทางวัตถุนิยมที่อคติ เพราะพวกเขาเปิดให้ทำสิ่งต่างๆอย่างเกินขอบเขตและเลยเถิด ไม่ใช่หรือ พวกเขาต่างก็ประสบกับความว่างเปล่า ทางด้านอะกีดะห์หลักยึดมั่น พวกเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ความกังวลในจิตใจ ต้องพบกับปัญหาครอบครัวที่แตกแยก และต้องเจ็บปวดกับการล้มละลายของบุคลิกภาพ หรือจรรยามารยาท และสังคมของพวกเขากำลังเดินไปสู่ทางที่หลงผิด กล่าวได้ว่า อารยธรรมของพวกเขา ไม่ได้มอบความสุขที่แท้จริงแก่พวกเขาเลย ช่างประหลาด ที่มนุษย์สามารถเดินทางไปถึงดวงจันทร์ แต่ไม่สามารถมีความสุขบนพื้นโลกได้ พวกเขาต้องการสารใหม่ สารนี้จะให้ศรัทธา โดยไม่ได้ห้ามการเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ สารนี้ให้ชีวิตในวันอาคิเราะห์ แต่ก็ไม่ได้แยกชีวิตออกจากความจริงแห่งโลกดุนยานี้ สารนี้ให้แนวคิดการเคารพภักดีที่แท้จริง โดยไม่ได้ห้ามที่จะเกี่ยวข้องสิ่งที่ดีในชีวิต พวกเขาชาวตะวันตก ต้องการสารที่ได้ดุลยภาพ มีความพอดี แน่นอนที่สุดว่า สารแห่งดุลยภาพนี้ มีอยู่ในการครอบครองของเราเอง เรามุสลิม ดังนั้น เป็นภาระหน้าที่เหนือพวกเรา ในการหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราต้องรู้จักคุณค่าของตัวเราเอง นี่คือภารกิจ อีกข้อหนึ่ง ของเราคนหนุ่มสาวมุสลิม นี่คือภารกิจข้อที่สอง